สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับกับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับ ในวันนี้ก็เป็น EP ที่ 13 แล้วนะครับ เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรานั่นเองนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวไปแล้ว รู้จักปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราจะไปรู้พร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นคุณครูนะครับ ก็มีรูปภาพมาให้นักเรียนสังเกตอีกแล้วนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับ ถังขยะ2ใบนี้นะครับ มีอะไรที่มันแตกต่างกันหรือไม่นะครับ อย่างแรกนะครับ คุณครูจะพูดให้ฟังนะครับ สีเขียวนะครับกับสีเหลืองมีสัญลักษณ์คนละแบบนะครับ และนักเรียนคิดว่าไอ้2ใบนี้เนี่ย ถังขยะ2ใบนี้นะครับ มันต่างกันอย่างไรครับ ไม่ใช่ต่างแค่สีนะครับ หรือว่าต่างแค่สัญลักษณ์ หรือว่ามันก็เหมือนกันแหละแค่คนละสีแบบไหนครับ สิ่งที่ถูกต้องนะครับ ถังขยะ2ใบนี้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อให้มันเป็นถังขยะก็จริง แต่ว่ามันต้องทิ้งขยะคนละแบบคนละประเภทนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราจะมาดูสีของถังขยะแล้วก็ประเภทของถังขยะว่าทิ้งอะไรลงไปได้บ้าง หรือทิ้งอะไรไม่ได้บ้างนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นสิ่งที่มีผลต่อสุขภาพของเราอย่างที่เรารู้ไปแล้วในคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ ใน part ที่1เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย เพราะฉะนั้นเราทุกคนควรที่จะช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมใช่ไหมล่ะครับ ในวัยของนักเรียนเนี่ยอาจจะทำอะไรยังไม่ได้มากนะครับ แต่ว่าคุณครูก็หยิบขึ้นมา 5 ข้อที่นักเรียนจะสามารถทำได้นะครับ อย่างข้อที่1นะครับ ลดหรือหลีกเลี่ยงใช้สิ่งของที่เป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราไปซื้อของ เราไม่รับถุงพลาสติกครับ แต่ว่าเราใช้ถุงผ้าที่เตรียมไปเองนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราไปซื้ออาหาร เราเตรียมกล่องหรือปิ่นโตไปใส่อาหารเองนะครับ โดยที่เราไม่รับกล่องโฟมจากร้านอาหารกลับมา ก็เป็นการลดใช้โฟมหรือพลาสติกไปในตัวเหมือนกันนะครับ หรือการซื้อแก้วน้ำเราเตรียมแก้วเก็บความเย็นไปเอง อันนี้ก็ ถือว่า ช่วยสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับ ข้อที่2นะครับ แยกชนิดขยะก่อนที่จะทิ้งลงถังขยะนะครับ แล้วก็ทิ้งให้ลงถังด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะ ไปรู้เกี่ยวกับ ขยะชนิดต่างๆ ถังขยะประเภทต่างๆ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็คือรู้ไปก่อนว่าเราควรจะแยกขยะนะครับ ก่อนที่จะทิ้งนะ ต่อไปข้อที่3นะครับ ทำความสะอาดบริเวณที่พักอาศัยของเราหรือว่าบ้านของเรานั่นเองนะครับ อย่างเป็นประจำ เพราะว่าที่พักอาศัยของเราเนี่ยควรที่จะปัดกวาดเช็ดถูนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งกำลังดีนะครับ เพื่อที่จะลด แหล่งสะสมของเชื้อโรคหรือว่าพาหะนำโรคต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ กำจัดน้ำเสียอย่างถูกต้องนะครับ ในที่นี้เนี่ยนักเรียนนะครับยังไม่สามารถสร้างโรงบำบัดน้ำเสียหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นโรงใหญ่ๆได้เหมือนในโรงงานอะไรแบบนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าการที่นักเรียนเนี่ยไม่ทิ้งเศษอาหารหรือเศษขยะ ลงในแหล่งน้ำก็ถือว่าเป็นการช่วยสิ่งแวดล้อมแล้วก็ กำจัดน้ำเสียอย่างถูกวิธีนะครับ ไม่เอาน้ำที่ใช้แล้ว เช่นน้ำที่ล้างจานแล้วซักผ้าแล้ว ปล่อยทิ้งลงแม่น้ำแบบนี้ไม่เอานะครับ เราควรที่จะปล่อยทิ้งลงในท่อระบายน้ำปกตินั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับ ใช้ทรัพยากรพลังงานอย่างประหยัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขณะแปรงฟัน ขณะเรากำลังแปรงฟันอยู่นะครับ เราก็ปิดน้ำก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ใช้น้ำเนาะ พอเราแปรงเสร็จเราค่อยเปิดน้ำใช้ใหม่นะครับ หรือว่า ออกจากห้อง ออกจากบ้าน หรือที่ไหนก็แล้วแต่ ปิดไฟ ปิดพัดลม ปิดแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่เปิดทิ้งไว้นะครับ เพราะมันเป็นการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองเกินไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูชนิดของถังขยะ แล้วก็สีของถังขยะว่า ชนิดไหนทิ้งอะไรได้ ชนิดไหนทิ้งอะไรไม่ได้แล้วนะครับ สีแรกครับ สีเขียว เขาบอกว่าสีเขียวเนี่ยมันเป็น ถังขยะที่ใช้ทิ้งขยะเปียก เศษอาหาร เศษผัก หรือว่าเปลือกผลไม้นั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นถังขยะที่สามารถ ทิ้งที่มีของเหลวปนได้ เช่นน้ำก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้นะครับ เพราะมันเป็นเศษอาหารอันนี้ก็เราก็ทิ้งได้นะครับ แต่ก่อนทิ้งเราควรที่จะห่อให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ สีแดงนะครับ ขยะที่มีมลพิษหรือว่าเป็นพิษต่อร่างกายนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นรูปไว้ให้ชัดๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถังขยะสีแดงนะ ทิ้งพวกถ่านไฟฉายแบตเตอรี่ หรือว่ากระป๋องใส่สารเคมีต่างๆเนี่ย เราสามารถทิ้งลงถังขยะสีแดงได้เลยนะครับ อย่าไปทิ้งปนกับถังขยะชนิดอื่นนะ เพราะว่าขยะที่มันมีสารเคมีหรือขยะอันตรายเนี่ย เขาก็จะเอาไปทิ้งใน สถานที่ที่มัน แยกออกจากขยะประเภทอื่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปทิ้งปนกัน มันก็อาจจะ ไปโดนขยะเปียกแล้วน้ำจากขยะเปียกมันปนสารพิษไปแล้ว แล้วมันก็ไหลออกมาจากถังขยะก็จะทำให้ เกิดมลพิษกับร่างกายของเรานะครับ ซึ่งไม่เป็นผลดีเลยนะครับ ต่อไปนะครับ สีเหลืองนะครับ ขยะรีไซเคิล ง่ายๆเลยครับ ทิ้งพวกขวดน้ำ กล่องนมหรือว่ากระดาษนะครับ อันนี้ที่สามารถเอาไปรีไซเคิลใช้ได้ใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ ถังขยะทั่วไป อันนี้สามารถทิ้งไม่ว่าจะเป็น ขยะทั่วๆไปขยะมูลฝอยนะครับ การกวาดบ้านแล้วมีขี้ฝุ่นอะไรแบบนี้เราก็ทิ้งในถังนี้ได้ หรือว่า เศษถุงลูกอม ถุงขนม เศษไม้ใบไม้อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถทิ้งในถังขยะทั่วไปได้เลยนะครับ อันนี้เราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าถังขยะ ประเภทต่างๆ สีต่างๆนะครับ ใช้ทิ้งอะไรได้บ้าง หรือทิ้งอะไรไม่ได้บ้างนะครับ หลังจากนี้เมื่อเราเรียนรู้ไปแล้ว เราก็จะแยกขยะกันใช่ไหมล่ะครับ แยกแล้วทิ้งลงถังให้ถูกประเภทนะครับ และที่สำคัญทิ้งขยะให้ลงถังกันด้วยนะครับ สีน้ำเงินมองเห็นไหมครับ เดี๋ยวครูขึ้นรูปไปให้นะครับ ข้างบน โอเค ต่อไปนะครับ เรารู้เกี่ยวกับชนิดของถังขยะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าใกล้ตัวเราอีกนิดนึงนะครับ นั่นคือการจัดบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะนั่นเองนะครับ เพราะอะไรเราควรที่จะจัดบ้านให้ถูก สุขลักษณะครับนักเรียน เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องอาศัยอยู่นะครับ แทบจะทุกวันหรือว่าแทบจะทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นที่ที่เราจะได้ใช้พักผ่อนนะครับ หรือทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับครอบครัวนะครับ ถ้าเกิดมันสกปรก มันก็คงจะไม่น่าใช้ไม่น่าอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเกิดบ้านเราสะอาด มองไปทางไหนมันก็สะอาดตาเป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมล่ะครับ นักเรียน เพราะฉะนั้น คุณครูก็จะเอาลักษณะของบ้านที่ถูกสุขลักษณะมาให้ดูกันนะครับ อย่างคร่าวๆนะว่ามันควรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับที่คุณครูหยิบขึ้นมานั่นก็คือภายในบ้านเนี่ยควรที่จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นก็คือการเก็บของต่างๆนะครับไม่วางเรี่ยราดไม่วางระเกะระกะ เราเล่นของเล่นเสร็จแล้วเราก็เก็บให้เป็นระเบียบใส่กล่องใส่ลังอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่ามุมต่างๆของบ้านไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับก็วางให้ชิดริมไว้นะครับเพื่อที่จะมีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับที่ครูหยิบยกขึ้นมานั่นก็คือการที่ควรจะมี ช่องระบายอากาศหรือว่าทำให้อากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวกนั่นเองนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ทำให้อากาศภายในบ้านถ่ายเทออกไปข้างนอกแล้วก็เอาอากาศข้างนอกนะครับเข้ามาภายในบ้านบ้างนะครับมันก็ทำให้บ้านเราเนี่ยเกิดกลิ่นที่อับนะครับแล้วก็มีความอับชื้นอยู่ภายในบ้านนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับควรที่จะมีช่องให้แสงส่องถึงนะครับ นั่นคือการเปิดผ้าม่านเปิดหน้าต่างให้แสงมันส่องเข้ามาบ้างนะครับ มันก็จะไปคล้ายๆกับข้อด้านบนนะครับนั่นก็คือการ ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกอันนี้ เปิดหน้าต่างอย่างเดียวนะครับแต่ว่าได้ทั้งสองข้อเลยนะครับเพราะอะไรเราถึงที่จะต้องมีอากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็มีแสงส่องถึงเพราะว่าลดความอับภายในบ้านเพราะว่าความอับเนี่ยนำมาซึ่งเชื้อรานะครับแล้วเชื้อราก็จะส่งผลต่อ สุขภาพต่อคนภายในบ้านนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ควรที่จะทำความสะอาดห้องน้ำไม่ให้มีกลิ่นเหม็นนะครับ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันเป็นที่ที่เราเข้าไปปลดทุกข์ใช่ไหมล่ะครับถ้าเกิดมันมีกลิ่นที่เหม็น หรือว่ามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้งานมันก็คงไม่น่าเข้าไปใช้ใช่ไหมครับหรือถ้าไม่ล้างห้องน้ำเลย พื้นที่เป็นกระเบื้องก็อาจจะลื่นแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ บริเวณรอบๆบ้านของเราครับควรที่จะเก็บขยะให้สะอาดนะครับไม่ควรที่จะมี ขยะอยู่รอบๆบ้าน นะครับเพราะว่า รอบๆบ้านของเราเนี่ยมันเป็นบริเวณของเรานะครับถ้าเกิดมีขยะทับถมนะครับเยอะๆๆๆขึ้นมันก็จะเป็นแหล่งสะสมของพาหะนำโรคหรือว่าสัตว์ที่มีพิษนะครับเช่นพวกตะขาบแมงป่องอะไรพวกนี้นะครับเราควรที่จะ เก็บขยะนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้หรือว่าถุงขนมอะไรก็ตามแต่เก็บทิ้งให้เรียบร้อยในบริเวณรอบๆบ้านของเรานะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายนะครับถ้าเกิดบ้านไหนนะครับมีน้องหมาน้องแมวนะครับเลี้ยงอยู่ภายในบ้านหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะครับเราควรที่จะ แบ่งสัดส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับให้ อยู่ในส่วนของเขานะครับไม่ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงเนี่ย ไปได้ทุกๆที่ในบ้านนะครับยกตัวอย่างเช่น ให้สัตว์เลี้ยงขึ้นที่นอนหรือเข้าภายในห้องนอนอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไร น้องหมาน้องแมวเนี่ย ต่อให้เราอาบน้ำเขาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าตามนิสัยครับไม่ว่าจะน้องหมาหรือน้องแมวเขาก็จะออกไปซนภายนอกบ้านใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะเอาเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคเนี่ยติดตามขนเขามานะครับแล้วก็ เอามาแพร่เชื้อภายในบ้านของเรานะครับถ้าเกิดเราไม่จำกัดบริเวณของเขาให้เขาขึ้นมาบนเตียง ขนหรือว่าสิ่งสกปรกแบคทีเรียที่ติดมาตามขนเนี่ยก็จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเรารู้สุขลักษณะคร่าวๆแล้วเดี๋ยวคราวนี้คุณครูจะมาเจาะลึกเข้าไปแต่ละห้อง ที่เป็นห้องหลักๆภายในบ้านนะครับ ห้องแรกนะครับนั่นคือห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยควรที่จะมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่อับจนเกินไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับจะทำให้เกิดเชื้อราถ้าเกิด ห้องเราอับเนี่ยก็ยังมีเชื้อราเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลต่อ ผู้ที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับเมื่อนักเรียนตื่นนอนนะครับ ควรที่จะพับผ้าห่มเก็บผ้าปูที่นอนอะไรให้เรียบร้อยจัดให้เป็นระเบียบนะครับ ต่อไปนะครับห้องครัวครับ ห้องครัวเนี่ย ควรที่จะทำความสะอาด อย่างเป็นประจำนะครับเพราะว่าเมื่อเราทำอาหารอะไรก็ตามแต่ก็จะมีทั้งควันแล้วก็คราบน้ำมันที่กระเด็นนะครับไปติดตามฝาผนังหรือว่าตามพื้นนะครับ แล้วก็จะทำให้พื้นเนี่ยลื่นแล้วก็มันหรือว่าชื้นได้นะครับแล้วก็จะทำให้เกิดเชื้อราเหมือนเดิมนะครับเราควรที่จะทำความสะอาดให้ ห้องครัวอย่างเป็นประจำนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆในห้องครัว จานชามต่างๆหม้อนะครับตะหลิวช้อนส้อม เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับแบ่งสัดส่วน เก็บให้เป็นระเบียบเพื่อที่จะใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับและที่สำคัญนะครับของมีคมควรที่จะเก็บ ให้ลึกนะครับไม่ควรวางหมิ่นโต๊ะนะครับถ้าเกิดวางหมิ่นปุ๊บ มันหล่นขึ้นมาแล้วมันโดนเรานะครับก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นั่นเอง หรือควรที่จะเก็บให้พ้นมือเด็กด้วยนะครับ ต่อไปนะครับห้องน้ำและห้องส้วมเหมือนคุณครูจะพูดไปแล้วใช่ไหมครับนักเรียน ห้องน้ำและห้องส้วมเนี่ยเราควรที่จะล้างหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆนะครับเพราะว่า มันเป็นแหล่งที่เราใช้อาบน้ำชะล้างสิ่งสกปรกภายในร่างกายเนี่ยลงพื้นประจำนะครับก็จะมีคราบไขมันจากร่างกายของเราเนี่ยคราบขี้ไคลนั่นเองนะครับไปเกาะอยู่ตามพื้นซอกพื้นกระเบื้องนะครับก็จะทำให้มีราดำเกิดขึ้น หรือทำให้มีชั้นตะไคร่เกาะที่ กระเบื้องนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุลื่นในห้องน้ำได้นะครับอันตรายมากๆเลยนะครับหรือว่า เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค เป็นแหล่งสะสมของพาหะนำโรคไม่ว่าจะเป็นแมลงวันแมลงหวี่ใช่ไหมครับที่มันขึ้นมาตามท่อแล้วก็เอาอะไรปิดฝาท่อไว้นะครับ หรือว่าแมลงสาบอะไรก็ตามแต่นะครับเราควรที่จะ รักษาสุขลักษณะภายในห้องน้ำเนี่ยด้วยการล้างบ่อยๆนะครับก็จะไม่มีพวกพาหะนำโรคมาอาศัยอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็พื้นสะอาดปลอดภัยไม่ลื่นแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำ ห้องต่างๆแล้วก็ถังขยะสีต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะ ไปศึกษาเรียนรู้กันในคลิปถัดไปอีกนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคุณครูก็สอนครบเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเรื่องงานคุณครูก็จะให้นักเรียนนะครับ ทำงานนั่นก็คือทำ mind mapping นะครับ เป็นการดูแลสุขลักษณะ ภายในบ้านของเรานะครับว่า ห้องไหนควรทำอะไรนะครับ ทำความสะอาดอย่างไรจัดระเบียบอย่างไรทำเป็น mind mapping มานะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นเราเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าในสัปดาห์ถัดไปนะครับนักเรียน สำหรับในวันนี้นะครับคุณครูก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม